สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์วิบากรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย นั่นก็คือ WR155R ปี 2020 ครับ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านที่สนใจรถวิบากสอบถามกันเข้ามาว่า สรุปแล้วจะมีการเปิดตัว WR155R จริงหรือไม่ ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ภายในปี 2020 หรือว่าปีพ.ศ. 2563 นี้ Yamaha มีแผนจะเปิดตัว WR155R ในเมืองไทยอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ผมเคยวิเคราะห์ข้อมูลครับว่า มีโอกาสสูงที่ Yamaha จะมีการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์วิบากออกสู่ตลาดในอาเซียน เพื่อต่อสู้กับ Kawasaki KLX 150 โดยเฉพาะตลาดในอินโดนีเซียที่มีขนาดใหญ่ แต่หลายคนอาจยังไม่เชื่อกันเพราะว่าตลาดรถวิบากในเมืองไทยนั้นค่อนข้างจะซบเซาครับ จนมาถึงในช่วงปลายปีที่แล้ว ผมได้ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ปรากฏว่ามีการจดชื่อรุ่นมอเตอร์ไซค์ WR155R ในประเทศไทยของเรา จากนั้นก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นนี้ที่อินโดนีเซียอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 ธันวาคม 2562 ก็คือปลายปีที่ผ่านมานี้เอง โดยการเปิดตัวของ WR155R นั้นทำอย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวถึง 4 รุ่น ประกอบไปด้วย NMAX 155 MT25 และ XSR 155 มาถึงชั่วโมงนี้นาทีนี้นะครับบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า แผนการเปิดตัวของ WR155R ในเมืองไทยนั้น อย่างเร็วสุดก็คืองานมอเตอร์โชว์ 2020 วันที่ 25 มีนาคม 2563 ที่จะมาถึง หรือว่าอย่างช้าสุดนะครับไม่ควรเกินไปกว่าเดือนสิงหาคม เพราะว่าขณะนี้ตรวจสอบข้อมูลแล้ว ยืนยันว่าคนไทยจะได้ขี่ WR155R อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม รถมอเตอร์ไซค์แนววิบากของเมืองไทยนั้น ย้อนหลังกลับไปในช่วง 10 ปีมานี้ ก็มีเพียงคาวาซากิ ขายอยู่เพียงรุ่นเดียวก็คือ KLX 150cc ไม่นับรวมขนาด 250cc นะครับ เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นเป็นฐานผลิตออกไปยังตลาดโลก ซึ่งก็มีทั้ง Honda และ Kawasaki ที่ใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิต แต่ว่ายอดขายของขนาด 250cc นั้นก็ทำได้ไม่สูงมากนัก การที่ Kawasaki ทำตลาดเพียงรุ่นเดียว ก็คือ KLX 150 ในเมืองไทยนั้นที่ผ่านมาตลาดนั้นไม่มีความหวือหวาแม้แต่นิดเดียว แต่หากว่ามีการแข่งขันกันระหว่าง Yamaha กับ Kawasaki ผมมีความเชื่อครับว่าตลาดจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น เหมือนเช่นว่าก่อนหน้านี้ Kawasaki มี KSR 110cc ภายหลัง Honda ทำรุ่น MSX 125 ออกมาแข่งขันกัน ตลาดมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายหลายเท่าตัว ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างสูงครับว่า รถวิบากในเมืองไทยนั้นยังมีโอกาสแจ้งเกิดอยู่บ้าง แม้จะขายได้ไม่มากเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตก็ตาม แต่ว่ากลุ่มคนที่ต้องการรถวิบากนั้นยังมีอยู่มากพอสมควร ส่วนตลาดวิบากนั้นจะมีการขยายตัวมากน้อยแค่ไหนจากนี้ไป อยู่ที่ว่าแต่ละค่ายจะผลักดันมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ ยุครุ่งโรจน์สุดของรถวิบากในเมืองไทยก็คือเมื่อ 40 ปีที่แล้ว สมัยนั้นนะครับ Yamaha เป็นผู้นำอันดับที่ 1 ของตลาดเมืองไทย โดยเฉพาะรุ่นตระกูล DT ตั้งแต่ DT 100 DT 125 และ DT 125 MX สวิงอาร์มหลังเหล็กเหลี่ยม พร้อมโมโนโชคที่โดดเด่นสวยงามกว่าทุกค่าย การพลิกโฉมจาก DT 100 โช้คอัพคู่ มาเป็น DT 125 โช้คอัพเดี่ยว หรือว่าโมโนโช้คที่มีสวิงอาร์มทรงสามเหลี่ยมท่อเหล็กกลมในรุ่นแรกนั้น ได้กลายเป็นกระแสนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีความแตกต่างและความสวยงาม ซึ่งตัวกระบอกโช้คอัพหลังนั้น จะซ่อนอยู่ใต้เบาะนั่งยาวไปถึงใต้ถังน้ำมันจนถึงคอรถ ให้ความโดดเด่นและเหนือชั้น ประสิทธิภาพในการใช้งานก็ดีกว่า การซับแรงสะเทือนก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากกว่ารุ่นเดิมที่เป็นโช้คอัพคู่ จนหลายคนติดปากเรียกรุ่นนี้ว่าโมโนนะครับ DT Mono เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากที่สร้างชื่อกับ Yamaha เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งคำว่าโมโนก็มาจากคำว่าโมโนช็อคอัพหรือว่าโมโนครอสนั่นเองครับ ณ เวลานั้น Suzuki ก็มีรุ่น TS 100 TS 125 และ TS 125 ER เครื่องยนต์ 2 จังหวะเหมือนกัน เป็นคู่ปรับกับ Yamaha แต่ว่า Honda ในเวลานั้นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก 4 จังหวะ และนี่ก็คือ DT 125 MX สิงห์สำอาง รถวิบาก Enduro ขนาด 125 cc สวิงอาร์มหลังเป็นเหล็กเหลี่ยมสวยงามมากครับในเวลานั้น เครื่องยนต์ 2 จังหวะสูบเดียวแบบ Torque Induction จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ของมิคุนิ VM 22 รีดวาล์วเจาะเข้าเสื้อสูบ ให้พลังอัตราเร่งในแรงบิดรอบต่ำ และความเร็วปลายที่ดีเยี่ยม 123 ซีซี 14 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 15.2 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที มี 6 เกียร์ครับ ไฟหน้ากลม เรือนไมล์ทรงกลมคู่ มันคือวิบาก Enduro รุ่นสร้างชื่อกับ Yamaha อย่างมากมายในเวลานั้นเมื่อ 40 ปีที่แล้ว และรุ่นสุดท้ายของวิบาก Yamaha ก็คือ DT 175 ขายได้ไม่นานก็เลิกผลิตไปเพราะว่ากระแสวิบากในเมืองไทยตอนนั้นลดลงอย่างมากมาย รถสปอร์ตกลับขึ้นมาแทนที่รวมถึงรถกระเทยขนาดเล็กๆนะครับ110 125 ซีซีก็มาแข่งขันกันอย่างมากมาย จากวันนั้นถึงวันนี้ 30 กว่าปีแล้วครับที่ Yamaha ห่างเหินรถวิบากไปยาวนาน WR155R จะมาสร้างสีสันให้กับตลาดเมืองไทยของเรา ซึ่งไม่แน่ครับว่าอาจจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนับจากนี้ไป เพราะว่าการที่คาวาซากินั้นทำตลาดอยู่เพียงค่ายเดียวกับ KLX 150 ตลาดไม่มีการขยายตัว จุดเด่นของ Yamaha WR155R ปี 2020 ก็คือ การนำเครื่องยนต์ของ YZF R15 แบบ 4 จังหวะ สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วหม้อน้ำระบายความร้อน และมีวาล์วแปรผัน VVA เป็นจุดเด่นที่ทำให้เหนือชั้นกว่า KLX 150 ของ Kawasaki แบบคนละเรื่อง ปริมาตรจริงอยู่ที่ 155.1 cc ให้พลังแรงม้าสูงสุด 16.715 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ KLX 150 ของ Kawasaki ที่ทำได้ 10.19 แรงม้า จะเห็นว่าแรงม้านั้นแตกต่างกันถึง 6.5 แรงม้าเลยทีเดียวครับ แรงบิดสูงสุดทำได้ 14.3 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ KLX 150 ก็บอกเลยครับว่าคนละเรื่อง เพราะมีเพียง 10.0 นิวตันเมตรที่ 6,400 รอบต่อนาที แรงบิดของ Yamaha จะเหนือกว่าถึง 4.3 นิวตันเมตรครับ ระบบการจ่ายเชื้อเพลิงของ Yamaha เป็นแบบหัวฉีด แต่ว่า KLX 150 ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่เลย และก็มีเพียงแค่ 5 เกียร์ ขณะที่ WR155R นั้นจะมี 6 เกียร์ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ YZF R15 นั่นเอง โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Semi Double Cradle Frame ก็หมายถึงเฟรมทรงเปลคู่โช้คอัพหน้าเป็นแบบธรรมดาครับ telescopic ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ใหญ่กว่า KLX ที่มีเพียง 33 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ดีไซน์ fairing ปีกครอบหม้อน้ำของ WR155R นั้นจะมีความกว้างและก็มีความเร้าใจที่มากกว่า KLX 150 เพราะว่าตัว KLX 150 นั้นไม่มีหม้อน้ำ ตัวพลาสติก fairing ก็เลยดูแล้วบีบแคบจนเกินไปสำหรับเรื่องของราคาค่าตัวนั้นนะครับ WR155R ที่อินโดนีเซีย จะมีราคาที่ใกล้เคียงกับ YZF R15 แพงกว่ากันเพียงเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นราคาที่เมืองไทยของเราคงไม่แตกต่างกัน ต้องบอกเลยครับว่าถ้าตั้งราคา WR155R สูงเกินไป อาจทำให้ราคาของมันนั้นมีผลต่อการขาย ถ้าจะให้ดีนะครับราคาของมันนั้นตั้งเท่ากับ YZF R15 ไปเลย ก็หมายความว่าถ้าชอบแนววิบากก็ต้อง WR155R ชอบแนวสปอร์ตก็ YZF R15 หรือจะแพงกว่านะครับไม่เกินไปกว่า 5,000 บาทครับ อาจจะแพงกว่าสัก 3,000 บาทก็ยังดี อย่างน้อยสุดนะครับราคาไม่ควรเกินไปกว่า 100,000 บาท เพราะขณะนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยติดปัญหาที่ว่าราคารถสปอร์ต 150 ซีซี รถวิบาก รถมอเตอร์ไซค์ automatic หรือ AT ก็ตาม ถ้าเกิน 100,000 บาท บอกเลยครับว่าโอกาสเจ็บตัวมีสูงมาก มีคุณผู้ชมหลายท่านที่ตัวไม่สูงนะครับสอบถามเข้ามาว่าจะสามารถขี่รถแนว Enduro ได้หรือไม่ คืออย่างนี้ครับว่าแม้เบาะนั่งจะสูงก็จริง แต่เวลานั่งไปแล้วเบาะนั่งจะยุบลงมา สามารถใช้เท้านะครับสัมผัสพื้นได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ถ้าคุณผู้ชมมีความสูงประมาณ 165 เซนติเมตรขึ้นไป ผมเชื่อว่าขี่เจ้า WR155R ได้อย่างแน่นอนครับ หรือถ้าหากว่าใครนั้นยืนแล้วเต้นบัลเล่มากเกินไป ใช้ปลายเท้าจิกพื้นแล้วก็โหลดโช้คอัพหน้าลงก็ยังได้ อาจจะเสียความสมดุลไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังขับขี่ได้ครับแนวนี้วิบาก 155 ซีซี ในส่วนของวงล้อหน้า WR155R นั้นใช้ขนาด 21 นิ้ว เป็น Enduro เต็มตัว จะใหญ่กว่าของ KLX 150 2 นิ้วครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่ากำหนดการเปิดตัวของ WR155R นั้น อย่างเร็วสุดก็คืองานมอเตอร์โชว์ 2020 อย่างช้าก็คือกลางปี เพราะฉะนั้นกระแสข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ